วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ Samsung S23 Ultra นะครับกับ iPhone 14 ProMax นะครับว่าใครจะแจ๋วกว่ากันครับ Samsung Galaxy S23 Ultra นะครับเพิ่งได้เปิดตัวไปไม่นานนี้เองนะครับแล้วก็ที่โดดเด่นของเขามากที่สุดก็คือเรื่องกล้องนะครับ200 เมกะพิกเซลนะครับคือแบบโอ้โหบ้าไปแล้วคือไซส์มันจะใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ซูมนะครับได้ไกลตอนนี้คุณคงจะเห็นทั่วไปอินเทอร์เน็ตนะครับเอามาถ่ายพระจันทร์กันเป็นเรื่องปกติเลยซูมเข้าไปถ่ายพระจันทร์ออกมาเป็นรูปดวงจันทร์เหมือนใช้กล้อง professional ถ่ายกันเลยนะครับส่วน iPhone นะครับจะสู้ไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองมาดูสเปคกันคร่าวๆวันนี้ครับ ขนาดนะฮะ Samsung จะมีขนาดใหญ่กว่า iPhone เล็กน้อยนะฮะส่วนน้ำหนักเนี่ย iPhone กลับมีน้ำหนักที่หนักกว่านะครับอาจจะเป็นด้วยวัสดุการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับส่วนเรื่องสีนะฮะแน่นอน Samsung มีสีให้เลือกเยอะกว่า Apple มากๆแต่ Apple ก็พยายามหาสีที่โดดเด่นของเขาเข้ามาเปลี่ยนใหม่ตลอดทุกปีนะครับส่วนเรื่องหน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ย Samsung ก็จะเป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับส่วน iPhone ก็จะเป็น Super Retina XDR นะครับแล้วก็จอนะครับ Samsung จะใหญ่กว่า Apple นิดนึงนะครับคือขนาดจอของ Samsung นี่ก็จะเป็น 6.8 นิ้วนะครับแต่ของ Apple เนี่ย 6.7 นิ้วก็ต่างกัน 0.1 นิ้วถามว่ามีผลไหมไม่มีผลแล้วครับไม่รู้เรื่องหรอกครับนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่เรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับSamsung จะมีความละเอียดกว่านะครับก็คือ Samsung จะเป็น 3088 คูณ 1440 พิกเซลนะครับแต่ของ Apple นะครับยังอยู่แค่ 2796 คูณ 1290 พิกเซลนะครับเพราะฉะนั้นความละเอียดของ iPhone ยังสู้ไม่ได้นะฮะแต่เขาบอกว่าความสว่างสูงสุดนะครับหน้าจอของ Samsung เนี่ย 1,750 nit แต่ของ Apple เนี่ย 2,000 nit นะครับ ซึ่ง Apple เนี่ยรองรับ Dolby Vision ด้วยนะครับก็เรื่องสาวเรื่องอะไรก็อาจจะ ดีกว่า Samsung หรือเปล่าฮะต้องลองถามคนใช้เอามาเทียบกันดูแล้วว่ารู้สึกไหมอะไรเงี้ยแต่ผมจำได้โมเมนต์ที่ผมไปจับ Samsung ครั้งแรกนะฮะผมรู้สึกถึงความแตกต่างผมรู้สึกโอ้โหมันทำไมใสมันคมมันชัดอะไรแบบเนี้ยมากเลยนะครับก็รู้สึกว่า Apple ที่ถืออยู่ในมือนี่ก็ iPhone ถืออยู่ในมือนี้ก็แบบแอบ น้อยหน้าเล็กๆกันนะครับส่วนเรื่องสำคัญสุดนะครับก็คือเรื่องกล้องหลักนะฮะกล้อง Wide Angle นะครับของ Samsung เนี่ยตอนนี้เด่นที่สุดแล้วในมือถือทั้งหมดทั่วโลกนะครับก็คือ 200 เมกะพิกเซลนะครับแล้วก็ f stop ลงถึง 1.7 นะฮะแปลว่าถ่ายในที่มืดได้ดีมากแต่ Apple นะครับก็ยังแค่ 48 เมกะพิกเซลแล้วก็ f แค่ 1.8 นะฮะก็ยังถือว่ายังสู้ไม่ได้เรื่องนี้นะครับส่วนขนาดกล้องอื่นๆก็ ใกล้เคียงกันนะฮะไม่ต่างกันมากนะฮะ Ultra Wide 92 เมกะพิกเซลนะครับ Telephoto ต่างกันนิดเดียวนะฮะ Samsung 10 เมกะพิกเซล Apple จะดีกว่าหน่อย 92 เมกะพิกเซลนะครับ แต่ว่า Samsung นะฮะ f 2.4 Apple f 2.8 แปลว่า ถ้าดูจากสเปคแล้วเนี่ยเหมือน Samsung จะถ่ายในที่มืดได้ดีกว่า ถ้าดูจากสเปคนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปวัดที่สเปคอย่างเดียวนะ คุณต้องเอาโทรศัพท์ไปลองถ่ายเทียบกันดูจริงๆนะฮะถึงจะเห็นว่าเรื่องจริงแล้วอ่ะมันเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งสำหรับคุณที่เคยใช้โน้ตมาก่อนนะครับแล้วชอบใช้ปากกาเนี่ย Samsung เนี่ยมีปากกาให้แต่ Apple นี่ไม่มี ดูจากสเปคแล้วเนี่ยมันก็ดูดีนะ ถ้าไม่วัดเรื่องกล้องนะ แต่ถ้าวัดเรื่องกล้องนี่ไม่ต้องห่วง Samsung ทิ้งขาดนะครับ แต่ว่าลึกๆจริงๆแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคุณก็คงจะเหมือนผม คือใครที่เป็นแฟนอะไร คุณใครชอบ Android ใครชอบ Samsung ก็แบบ จะมีความสุขมากนะตอนนี้ ใครที่ชอบ Apple ก็อาจจะแบบเฮ้ยมันก็ดูแจ๋วดีแต่ยังไงฉันก็อยู่ Apple นะไม่เปลี่ยนหรอก iPhone ยังไงก็ iPhone รักเดียวใจเดียวอะไรประมาณนี้มันขึ้นอยู่กับว่าใครชอบอะไรนะฮะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าของใครดีกว่ากันตรงไหนนะฮะต่อให้ Samsung ดีกว่ากันแค่ไหนแต่คนที่ชอบ iPhone นะครับก็ยังจะใช้ iPhone อยู่ดีใช่ไหมครับแล้วคุณล่ะครับคิดแบบนี้หรือเปล่านะฮะทักทายคอมเมนต์เข้ามาด้วยผมอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงนะฮะเรื่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์ด้วยหรือว่าถ้าชอบคอนเทนต์อะไรพวกนี้มากๆนะครับก็ฝาก Subscribe ช่องนี้มี playlist นะครับที่สอนเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอถ่ายรูปให้ชมด้วยนะครับเข้าไปคลิกเลือกชม playlist ที่คุณชอบด้วยนะครับที่ช่องนี้นะครับ Buddy Creation ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.